เอาละฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Delta Force นะฮะ พบกับผมณรงค์คนเดิมนะฮะผมคือจะว่ายังไงดีล่ะ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากแล้วนะ เอาจริงๆ เท่าที่จำได้ผมก็โหลดมาเล่นตั้งแต่มันเข้าเมืองไทยครั้งแรกนะ ตอนนี้ก็ยังมั่วๆตัวๆไปหมดเลย ไม่รู้ว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้วแล้วมีโหมดอะไรบ้างแล้ว มาลองกันเลยแล้วกัน ไก่ๆกากาก็อย่าว่ากันนะ เพิ่งกลับมาเล่น ไปกันเลย โอเค let's go oh yeah วู้ฮู้เอาแหละผมก็เลือกตำแหน่ง Assault Rifle นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมถนัดที่สุดแล้ว
Guaranteed to get things done.
<laughs> จะรอดหรือจะรั่วเราจะมั่วตัวไปพร้อมๆกันนะฮะ รอเข้าเกมหนึ่งที่แรกที่ว่าโหลดได้อาทิตย์เดียวแล้วก็ลบเนี่ย ก็เพราะว่าเกมมันเพิ่งมาใหม่แล้วมันยังอัปเดตไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะ แล้วก็คนแห่มาเล่นเยอะด้วย รอโหลดเข้าเกมก่อน รอต่อไปกราบขออภัยด้วยเน็ตช้านะฮะ โอ้ยโหลดเสร็จยังปั๊บเอาแล้วทีนี้ spawn เข้ามากลางเกมเหรอ เอางั้นดิ ไปไม่เสียเวลา ตอดไป ชึบชึบชึบเอาลั่นลั่นนั่นไงกูเห็นหัวละเออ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 นั่นแหละได้แล้วหนึ่งตัวลอยเพื่อนเอา นะฮะ อะไรวะ อ๋อ อันนี้ปรับกล้องได้สินะ นี่มี scope ข้างด้วยเพิ่งรู้ชึบลอย ขอโทษนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจลาดขึ้นแต้มก็ช่วยอยู่ปัง headshot เฮ้ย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  มาจากไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยสัตว์ เอาแล้วนะ เดี๋ยวมึง ตามล่าแม่งอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน มันเดินแปลกๆนะ เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวไปปรับ option ใหม่เฮ้ยเกือบ reload ปั๊บ เฮ้ย เอาไอสัตว์นี่เดี๋ยวปั๊บ ทางสะดวก ชึบชึบเอาลงทิศ ไม่เคยเล่นแบบนี้ ไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหน ไม่รู้ว่ากูต้องไปไง เอาตามเพื่อนไป เดี๋ยวแปลกๆนั่นไงเกือบได้คิวโผล่มาไหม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 ทางสะดวก ทางสะดวกเอ๊ะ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 อ๋อพวกเรา ตอดไปตอดไปตอดไปชึบ อยู่ไหนกันวะ ไปไหนกันอ๋อนั่นนั่นนั่นโอ้ยไม่ทัน เฮ้ยขึ้นคะแนน support อยู่ได้15แต้ม ครับ ชึบ สงสัยคงต้องเพิ่มความไว gyro เหี้ยเกือบแล้วมึง เอา โอ้ไม่ได้ไม่ทัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่เสียแต้ม ยาวไกล เฮ้ยนี่ ลอย เอากระสุนเฉียดหน้าปึ้ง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 เฮ้ย เอา ลั่นนัดหนึ่งปึ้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 งนั่นนั่นนั่น โอเค ไม่ทันว่ะ มัวแต่ reload เฮ้ย เอาแล้วใครปาแฟดเล่นเนี่ย มันบังแนวกูโอ้ย ย่องย่องไปก่อน ขออภัยนะฮะที่ต้องเดินเกมช้าหน่อยว่าไม่ชินไอ้ เหี้ยลอยหลังกูไอ้ตัด เดี๋ยว วิ่งยาวไปวิ่งยาวไป โอ้ย ติดขัด ต้องปรับ option ใหม่แล้วขออภัยนะกลับมาเล่นครั้งแรก แถมมันใช้สมาธิด้วย ได้ไหมได้ไหมนั่นไงนั่นไงเจอ เหี้ยหลบบังเกอร์ก่อน ไอสัตว์จะบังแนวกูเพื่อน มันจะโผล่มาไหมไม่โผล่มาไหมเอาละเอาละดักอยู่ดักอยู่ ชึบ ตามสะดวกเอาโอ้ โหได้เว้ย ชึบ ชิดเค ได้ไหมได้ไหมได้ไหม reload ก่อน เฮ้ยเฮ้ย ได้เว้ย เพื่อนช่วยเฮ้ยหลัง หันไม่ทันไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว มึงนี่3รอบแล้วนะไอ้สัตว์ อ๋อ สปอนมาก็เจอพอดี เฮ้ย เซ็งเว้ย ไหนวะไอ้เหี้ยนั่นแม่งอยู่ไหนวะ3รอบแล้วมึง ฆ่ากู ไอ้เหี้ย อ๋อเอ้ย ได้คะแนนร่วมเว้ย อยู่นั่นไง กาดเข้าไป หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ไปทางไหนต่อดีวะ ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเว้ย เหมือนเดิน ไม่ธรรมชาติไหมขัดขัดแข็งแข็งเดี๋ยวว่ากันนะ ไม่ทันโอ้เปลืองกระสุนเลยเปล่า อ๋อเชี่ยนี่ยืนเชี่ยเลยนะ ไหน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 อ๋อเจอพอดี คือ reload ก่อน ใครเล่นเกมแนวนี้แล้วชอบกด reload เหมือนผมบ้าง กระสุนจะต้องเต็ม max ตลอดนะ ติดเป็นนิสัย นะ อ๋อได้ reload ก่อน มีโผล่มาไหม ไม่นะไม่นะ อ๋อ ทางสะดวกไปต่อไปต่อไถต่อ เอาละทีนี้วิ่งล่าแล้ว ล่ามัน ไป ชึบชึบ อ๋อนั่นไงนั่นไงได้ไหมได้ไหม เฮ้ย เพื่อนช่วยลาดเว้ย กาดเข้าไป ได้ อ๋อขึ้นแดงขึ้นแดงโอ้ ได้ วิ่งไถละวิ่งไถละ อยู่ไหนกันเนาะชู อ๋อนั่นไง เฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็น เข้าสองด้านเลยเมื่อกี้ สงสัยต้องวิ่งเก็บข้างลูดเอาแล้วว่ะ เดินไม่เป็นธรรมชาติเลยขัดขัดแข็งแข็งแต่ต้องไปปรับ option ใหม่เพิ่งกลับมาเล่นขออภัย รอบที่3แล้วนะชึบ ได้เนาะ ไถต่อไถต่อไอ้เชี่ยกระสุนเฉียดหน้าเอาโอ้ยเพื่อน ไหนไหนไหนโอ้ ใครมันปาแฟดบางแนวกูเนี่ย อ๋อยัด ระเบิดไปสักลูกนึงก่อน เคลียร์ทางก่อน มึง ได้ไหมไม่ ย่องไปย่องไปนี่เสียวแม่งโผล่แวบเข้ามาไง ชึบชึบ ชึบ ได้ไหมได้ไหม เอาเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย แม่ง เฮ้ยชนะเว้ย โอ้โห ชื่อ อัตรา 76 ต่อ 100 ระยะเวลา 7 นาที 58 ทีมที่ดีที่สุด โอ้โห ทีมชั้น MVP ว่ะ ได้ว่ะเจ้า เอาละ เดี๋ยวขอไปปรับ option ก่อนนะ EP ต่อไปก็คงจะทำดีกว่านี้